ความรักที่น่ารักกำลังจะเข้ามาเคาะประตูหัวใจใครกันนะ เอามาดูเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอมาดูพลังงานก่อนเนาะนะคะ คุณอาจจะกลัวๆกล้าๆในการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณนะคะเสียความเชื่อมั่นในตัวเองมากที่แบบอยู่แล้วรู้สึกเฟล อยู่แล้วรู้สึกตัวเล็กจังเลยทั้งที่จริงก่อนหน้าที่คุณจะมาเจอคนคนนี้ คนก่อนหน้านี้ค่ะ คุณเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองมาก แต่พอไปอยู่กับเขาเนี่ยคุณเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้วบางคนหนักกว่านั้นก็คือแบบอยู่กับเขาด้วยความที่รู้สึกตัวเล็กนิดเดียวแบบอาจจะตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองด้วยซ้ำว่าเฮ้ยฉันไม่มีคุณค่าเลยเหรอฉันมีค่าแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะลึกๆคุณเองก็อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่แต่ก็กลัวๆกล้าๆเหมือนกันเนาะนะคะอีกในหนึ่งนะคะใครบางคนที่หลุดออกมาได้แล้วเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะกลับมาสดใสมากขึ้นบางคนนะคะก็อาจจะมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยเพราะไม่ได้เครียดแล้วไงคือก่อนเนี้ยหน้าเนี้ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเครียดมานะคะแบบ <laughs> จนแบบบางทีก็อาจจะแบบเหมือนโดนดูดพลังงานชีวิตนะคะเนาะแล้วก็ตอนนี้พอคุณหลุดออกมาเนี่ยคุณกลับมาสดใสขึ้นนะคะน่ารักขึ้นอย่างเงี้ยคุณนะคะอาจจะเคยอยู่ในจุดที่พูดกับตัวเองหรือคิดกับตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณอาจจะเคยถูกกรอกหูนะคะจากความสัมพันธ์เดิมที่ทำให้คุณน่ะตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนอย่างที่บอกหลุดออกมาแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และศึกษากับคนใหม่ๆแล้วแต่อย่างที่บอกกลัวๆกล้าๆก็มีฟีลที่แบบว่าเออจริงๆอยู่เป็นโสดมันก็ดีนี่หว่าไม่ต้องหาใครมาก็ได้นะคะแต่ลึกๆแล้วก็อยากมีเอาจริงๆนะคะตอนนี้ถ้าหลายคนที่หลุดออกมาได้แล้วโดยสิ้นเชิงเนี่ยช่วงนี้คุณน่ารักขึ้นมากๆด้วยซ้ำไปเนาะแล้วมาดูลัคนาราศีและวันเกิดกันหน่อยนะคะที่ใคร ที่กำลังจะโดนความรักที่น่ารักเข้ามาเคาะประตูหัวใจนะคะ นับทุกแบบนะ ลัคนาราศีนะบอกไปแล้วนะคะ ช่องนี้เนาะนะคะ Aries นะคะ เมษธาตุไฟนะคะ Virgo ค่ะ กันย์นะคะธาตุดิน Libra นะคะ ตุลธาตุลมนะคะ Capricorn มังกรธาตุดินนะคะ Aquarius นะคะ กุมภ์นะคะธาตุลมนะคะ อาจจะมีคนที่เกิดนะคะ วันจันทร์นะคะ วันพุธ วันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์เนาะและอาจจะมีคนที่เกิดนะคะที่มีตัวเลขก็คือ 1 11 21 นะคะ 31 นะคะ 10 นะคะ 2 12 21 22 นะคะ 44 24 และอาจจะมีคนที่มีเดือนเกิดนะคะ มกราคม กุมภาพันธ์นะคะ เมษายน ตุลาคม และก็พฤศจิกายนนะคะ ก็ไม่รู้นะคะใครที่จะโดน เข้ามาก๊อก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  <laughs> เคาะประตูหัวใจนะคะ แต่หากไม่มีวันนะคะลัคนาราศีเลย ไม่เป็นไร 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 ก็เคลมนะคะ พลังงานดีๆไปได้เนาะนะคะ และใครสนใจเช็คนะคะ ส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ